เอา สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ สำนักงานภูสิทธิ์รถแห่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ใครอยากทำธุรกิจเนี้ยต้องมีเท่าไหร่ต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นรถแห่นะครับเป็นรถแห่ตอนนี้กำลังทำสี โป๊สีครับ ใครอยากรู้ต้นทุนแล้วก็ ต้นทุนนี่ทำเท่าไหร่ต้องมี1คันเท่าไหร่ที่แน่ๆก็ต้องมีอันดับแรกหัวกัดสีก็ต้องมี ประมาณ 800,000 ก่อนนะครับ 800,000 เฉพาะรถนะ นี่ยังไม่รวมเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ใครที่อยากลงทุนนี่เป็นแค่รถเก่านอกนะครับไม่ใช่ ถ้าอยากจบสุดๆก็ต้องเป็นรถห้างก็ต้องมีประมาณ2 ล้านกว่า ต้องมี2 ล้านกว่า หัวกัดซีนะต้องมาประมาณ2.8 ล้านได้ไหม ถ้าอยากจบก็คือทุกอย่างต้องเป็นป้ายแดงหมดเพราะว่ามันมีผลกระทบ ต่อการเดินทางการรับงานทุกอย่างต้องร้อยหมดครับเพราะว่า งานทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้นะ อย่างเจ้าภาพเขาเตรียมไว้ ต้องไปให้ทันเวลา ขณะแห่ก็ต้องไม่มีปัญหาอะไร ทั้งสิ้นครับ นี่ สิ่งทุกอย่างครับ นี่ก็อยู่กับเถ้าแก่รถแห่เลยนะครับผู้สิทธิ์ออนทัวร์ผู้จัดการครับทุกอย่างครับเท่าไหร่ครับวันนี้
สวัสดีครับ คันนี้คันใหม่นะครับ ทำหมดเกือบ5 ล้านครับ5 ล้านนิดๆครับผม
ต้องเริ่มต้นจาก อะไร ตัวรถนะครับ ประมาณ
<coughs> ซื้อหัวคันซีมา แล้วก็เอามาขึ้นโครงเอาครับ
หัวกระซีประมาณเท่าไหร่
1,50,000
1,50,000
พร้อมแต่ง
อู้1,50,000เลยเหรอ ก็คือแค่หัวกระซีกับยางกับแต่งใช่ไหม
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
ล้านกับ 50,000
แล้ว body โครงทั้งหมด
body นี้ประมาณ700,000 กว่า
700,000 กว่า
ครับ แล้วก็เครื่องปั่นอีก500,000
เป็นเท่าไหร่แล้ว2 ล้านกว่าแล้ว
ครับ เครื่องเสียงอีก2 ล้านกว่า
เครื่องเสียง2 ล้านกว่า อันนี้ก็คือยังไม่สุดเนาะ ถ้าสุดๆต้องเป็นป้ายแดง
ถ้ารถใช่ครับแต่
ต้องเป็นรถป้ายแดง
รถอันนี้เป็นรถมือสอง
รถเก่านอกเก่าญี่ปุ่นมาครับ
แค่รถครับผม นอกนั้นสุดหมดเลย
แต่ไส้ในเราใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
แค่เครื่องปั่นไฟก็500,000 กว่า
ครับ
กิโลเลย
125
อ๋อ125ป่ะ นี่ก็จะพาไปดู เดี๋ยวรอติดตามภูสิทธิ์เวอร์ชั่นใหม่ครับ เรารับงานเท่าไหร่
เลทใกล้ๆก็22,000ครับผม
22,000
ช่วงเทศกาลก็30,000 กว่า
อ่ะทุนเรา หักนักดนตรี นักดนตรีประมาณเท่าไหร่
นั่นที่ 8,500 ถึง 10,000 ครับ
ประมาณ10,000เนาะ
ครับ
ก็เหมือนเราเหลือคนละครึ่ง
ใช่ครับ
คนละครึ่งแต่เราต้องมีค่าน้ำมัน รถแห่
ครับ
ค่าเครื่องปั่นอีก ก็จะประมาณนี้นะครับหากเอา ดีกว่าแมคโครไหมครับ
ดีครับผม
<laughs>
อันนี้สบายครับ
เจ็บกับแมคโครมาเยอะครับ <laughs> เหนื่อยเลย ก็เอาอีกไหมมีแมคโครถ้ามีทุนจะซื้ออีกไหมหรือซื้อหน่วยสอง
ซื้อ ซื้อครับผม
ซื้อพระใจรักนะครับนี่ก็ นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ทั้งคันเนี่ยเดี๋ยวรอมีจะมาเพ้นสีใหม่ ประมาณเท่าไหร่
อะไรนะ เพนนะ
ใช่ทั้งทำสีทำอะไรนี่ ต้องมีประมาณเท่าไหร่
เกือบเตะ200,000ครับผม
เกือบ200,000
ครับ
เดี๋ยวรอ
โ <coughs> ปสีด้วยทำสีด้วย
เหมาทั้งหมดครับเกือบ200,000ครับ แล้วก็ติดแอร์ไหมนี่
ว่าจะติดครับผม
ติด
ได้ตัดรอหมดแล้ว เหลือแต่ใส่กระจกใส่อะไร
มันมีผลไหม
มีครับ
บางคนเขาไม่ชอบนะ
ใช่ครับ
เหมือนเขาว่าอะไร
มันไม่ entertain
เห
มันเหมือน
มือนเราดูทีวีไหมบางมุมมองบางความรู้สึกของเขา
รถเปิด ใช่ บางทีเจ้าภาพเขาก็อยากเห็นคนร้องคนอะไรครับ
ใช่เหมือนเขา บางทีเขาก็อยากอยู่เหมือนอยู่หน้าเวทีเคลื่อนที่เนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่านักร้องอยู่ในห้องแอร์นะ
บางที ถ้าเราปิดแอร์ปุ๊บบางทีมันมีผ้าม่านเราก็ปิดม่านหมด แล้วมันเหมือนรถเปิด sound ประมาณนี้
นั่นแหละ
คนข้างล่างเขาก็ขอเพลงยาก
มันเหมือนว่า มันไม่เข้าถึงคนดูเนาะ
ครับ
ก็มีข้อเสียแต่ว่านักดนตรีเราก็สบายหน่อย
สบายครับเพราะว่ามันอากาศมันร้อนช่วงนั้น ถ้าเราจอดเล่นก็เปิดก็เหมือนไม่ได้เปิดแอร์นะ
แอร์พังไปไหม ทำเหมือนแอร์นั้นดิเคยเห็นแอร์โรงงานไหม ที่มันเป่าลงอย่างเดียวนะมันไม่ใช่เป็นห้องมันเป่าใส่เฉพาะตัวบุคคล
เออ ใช่ใช่อันนั้นเขาเห็นเขาใช้อยู่
แล้วความคุ้มทุนมันจะได้ไหมคิดว่า
ไม่ได้ครับ
มันต้องใจรักจริงๆอะ ประมาณเท่าไหร่5 ล้านกว่า
5 ล้าน
5 ล้าน ถ้าป้ายแดงก็ต้องมี7 ล้านเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นรถป้ายแดงต้องมี7
ไฟแดง รถมันหนักครับ
ล้าน
รถไฟแดงก็ตกไปเกือบ น่าจะ3 ล้านนิด
อันนี้งานเขาทั้งปีนะครับก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเข้าพรรษาเนาะเหมือนเราหยุดเฉพาะเข้าพรรษา
ๆครับ ถ้าไม่ได้ทำสีก็
พอมี
ออกงานเดือนละ3-4 งานอยู่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใช่ไหมงานโชว์ตาม
มีครับโทรติดต่อมาอยู่แต่ไม่รับเพราะว่าทำสี
เราต้องทำรถให้มันสวยเดี๋ยวนี้มันต้องมีผลด้วยเพราะว่า คือเสียงดีนักร้องเสียงดีรถต้องสวย
ครับ
ดนตรีต้องเพราะ ต้องเล่นมัน ตามใจวัยรุ่น
ตอนนี้รถเยอะเราต้อง
ใช่
อัพครับ
เราต้องทำทุกอย่างให้เรามีงาน
ครับ
ชื่อเสียงทำแล้วคันนี้ก็ต้องบอกว่ากระตือรือเฮบ ตือรือเฮบบ้าง มีใครฟ้องบ้างไหม มี
มีครับ
กระจกบ้านเขาแตกน่ะ
เคยมีอยู่ครับ
<laughs>
ก็ทุกวันนี้ไม่ค่อยเปิดแรงครับ
เปิดแรงมันก็ไม่ดีครับมันเหมือนว่า มันสะเทือนเกินอ่ะ
ครับ ถ้าคนเยอะก็จะเปิดอยู่
แล้วก็พื้นที่โล่งเลยเนาะบางทีก็ในหมู่บ้านเคยโดนเหมือนในคลิปไหมที่เขาเอาเก้าอี้ขว้าง
ไม่เคย
เนาะ
มีแต่ตำรวจมา
ถ้ามีคนป่วยคนอะไรก็ต้องมาแจ้งเขานะครับบางทีเขาจะได้หรี่เสียงลงอ่ะช่วงที่ผ่านบ้านคนป่วยคนอะไร มันไม่ใช่ว่ามาด่ากันเลยเนาะ นี่ก็เป็น เดี๋ยวรอติดตามนะครับภูสิทธิ์เวอร์ชั่น24เนาะ24 25แล้วเนาะปีหน้าก็เป็นเวอร์ชัน25แล้ว เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็หลายคนอยากรู้นะครับว่า ต้นทุนเท่าไหร่ ทำแล้วได้อะไร ใจรักล้วนๆครับ
ใจรัก
แต่มันก็พอมีกินมีใช้ใช่ไหม
มัน แต่ <coughs> มันคือมันเป็น งานที่สบายอ่ะ แต่มันลงทุนเยอะ ถ้าเรามีชื่อเสียงแล้วมันก็สบาย
ใช่ ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ FC
คันนี้น่าจะเป็นคันอันนี้คันที่3ของผมคันที่3
ฐาน FC คันที่3คันแรกเป็น115เนาะ
ครับคันที่2ก็เป็นเดก้า
เป็นเดก้าก็ยังไม่จบ
ครับ เพราะว่า
มันยังดูเล็กอยู่
แล้วก็เปลี่ยนอัพมาเป็น 12 ล้อ
คันนี้เป็นนี่12 ล้อแล้วครับ
ครับ
ใหญ่สุดแล้ว
ทำไมเขาว่าทำไมต้องทำใหญ่ มัน ไม่ใช่ว่าตามกระแสนะครับเพราะว่า คือเราเคยเล่น10 ล้อแล้วเราจะเปลี่ยนรถใหม่เราก็ต้องเอาให้มันใหญ่กว่า10 ล้อประมาณนี้ ครับแล้วกระแสมันก็มา12 ล้อแล้วก็เลย
แต่เราก็รับเรทราคาเดิมใช่ไหมล่ะ
เพิ่ม
นิดนึง
กว่าตัวเก่าครับ
3,000 เนาะ
ครับ
แต่ก่อน 18,000 19,000 อันนี้ก็คือตัวท็อปสุดๆในวงการรถแห่แล้วก็ต้องประมาณนี้ครับ
ถ้าเรารับแพงได้ครับรับถูกก็ได้แต่มันอยู่ที่ มันเป็นบางทีก็งานช่วยบ้างงานนี้บ้างนะประมาณนี้
ใช่
ก็ รถเจ้าของก็อยากได้เพลง คนจ้างก็อยากได้ถูก ประมาณนี้
เรามีตัดราคากันเหมือนรถเกี่ยวไหม
เหมือนครับ
เหมือนไมโครมันมีไหม
รถแห่ยิ่งได้ เยอะเลยครับ
ตัดราคาเหรอ
ใช่ครับ บางทีเขาดูล้อบางทีเขาดูล้อดูรถ ครับ
นี่ก็ฟังจากเจ้าของวงเองครับ
เหมือนว่าเราไปปุ๊บเราราคานี้เจ้าภาพว่าเพลงพอเจ้าภาพไปเห็นรถโอ้เขาโอเค ครับบางคันตีเพลงปุ๊บไปเห็นรถเขาก็ไม่โอเคประมาณนี้
เดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันแรงครับบางทีรถสวยรถแห่สวยมันก็มีผลต่อเป็นหน้าเป็นตาของเจ้าภาพเนาะ
ครับ
เวลาถ่ายรูปคู่รถแห่อย่างเงี้ย
อันนี้หนึ่งฤดูกาลก็จะเป็นสีขาว ที่ใช้มาเมื่อกี้ ทำไม่ทัน
เดี๋ยวตอนนี้ก็ ก่อนหน้านี้เป็นแค่รองพื้นเนาะ
ครับรองพื้น
ก็ยังรับงานได้ทั้งปีเดี๋ยวรอเวอร์ชั่นล่าสุด
ตอนนี้กำลังลง
ถ้ามีเงิน7 ล้านนี่แนะนำไหม
ผมว่าถ้ามีเงิน
มีเงินสด 7 ล้านนี่
<coughs> ก็
จะลงทุนไหม
มันอยู่ที่ใจคนด้วยครับ
<laughs> แล้วถามว่าจะคืนทุนไหม
มันไม่คืนอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันต้องอัปเดตทุกปี
<laughs> ชุดลำโพงก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับลำโพงเราใช้มาประมาณ3
ถ้ากระแทก
ปีหรือ4 ปีที่เราต้องเปลี่ยนใหม่
power ล่ะ
power ดู <coughs> สถานการณ์มันนะครับเพราะว่า บางทีเราใช้มาหลายปีเราก็อยากเปลี่ยนตัวใหม่บ้างประมาณนี้
บางทีมันก็สไตล์เหมือน Microsoft คอมพิวเตอร์ประมาณนี้นะมันต้องอัปเดตเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
เสียงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้เขาพัฒนามาเรื่อยๆนะ ก็รอติดตามภูสิทธิ์ออนทัวร์เราเปลี่ยนชื่อไหมนี่
ไม่ครับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
จะมีหน่วย2ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มี
อยากได้อยู่ครับแต่มันปัญหาเยอะ
บางทีมันมีหน่วย2มันบางทีคนจ้างเขาน้อยใจเนาะ
ใช่ครับบางทีผมไปเล่นรู้ว่าผมมี2หน่วย คันนี้ไปเล่นเขาชอบ พอคันอีกหน่วยหนึ่งไปเล่นเขาไม่ชอบ
ใช่
แล้วมันจะ ครับ
ดึงงานกันเสียงานเลยเดี๋ยวเอาไปมาได้ยินเอ้ยผู้สิทธิ์ต้องถามว่าหน่วยไหนอีก
ใช่ ครับ
สู้เล่นคันเดียวดีกว่าเอาให้จบ
ถ้าเล่นคันเดียวต้องเอาให้สุดเอาให้จบ
แต่ก็ <coughs> ถ้าเทียบกับงานแมคโครเนาะอันนี้เราไปนั่งโต๊ะจีนเลยเนาะ
ใช่ครับไปถึงก็ ข้าวเจ้าภาพก็ฟรีครับผม น้ำเบียร์อะไรกินฟรี
เขาดูแลดีครับ
ทุกอย่างฟรีหมด
ถ้ามีแมคโครเหรอครับเราซื้อเองหมด
ซื้อเองหมดครับ
นี่คือเรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริงเขาผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ไหนจะค่าสวยค่าอะไรครับเยอะครับแมคโคร
อันนี้ล่ะเอาตรงๆเรื่อง ถ้าเข้าด่านล่ะ
<coughs> เข้าด่านถามว่ารถแห่มันผิดไหมผิดครับ
ผิดแต่เราก็ยอมรับผิดใช่ไหมล่ะ
ผิด ใช่ครับเรารู้ว่าผิดเราก็ต้องยอมรับผิดครับผม
ใช่ เราก็ยอมเสียค่าปรับไปเพื่อที่จะเราได้ไปงานต่อ
ถ้าเขาเอาเยอะเราก็คุยกันได้ครับคุยเอา
แต่เขาก็เข้าใจครับ
หน้างานเอาเลย
แต่ว่าให้ขนส่งมันถูกต้องไหมมันก็
ถ้าขนส่งถูกต้องมันได้ช่วงปี6 62หรือ61นี่แหละ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้ มันได้ประมาณ4 ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้วได้
เราจะมีโคโยตี้ประจำรถไหมมี FC แนะนำมาไหมเอา FC แนะนำมาครับอยากให้
มันอยู่ที่เจ้าภาพครับ แดนเซอร์นะครับ
ได้หมดใช่ไหมเงินถึงทำได้หมด
ใช่ครับ บางเจ้าภาพเขาก็ไม่อยากได้บางเจ้าภาพเขาก็อยากได้ส่วนมากก็ จะเป็นงานจอดเล่นที่เจ้าภาพเขาต้องการแดนเซอร์
นี่ก็เป็นความรู้ครับ เราอยากได้คอมเมนต์จาก FC ไหมเผื่อเราอยากพัฒนาเนาะใครเป็น FC ผู้สิทธิ์นะครับอยากให้พัฒนาจุดไหนครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ครับ ครับ
เราไม่หยุดพัฒนาเราไม่คิดว่าเราดีที่สุดเนาะ เราพัฒนาไปเรื่อย
<coughs> เราไม่คิดว่าตัวเองดีที่สุดครับเราต้อง
ๆถ้าเราว่าเราดีที่สุดเราอยู่แค่นั้นนะ
ครับ
ใช่ บางทีก็อยากฟัง คอมเมนต์จาก FC ผู้สิทธิ์นะครับว่าต้องการอะไรเพิ่มอยากให้มีอะไรเพิ่ม ถ้าพวกผู้บ่าวเนี่ยก็อยากได้มีโคโยตี้เลย
โคโยตี้ก็
ก็มีได้
มีได้ทุกงานครับ
ขอแค่เงินถึงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับบางทีเขาจ้างเรามาสมมติว่าเราผมออกงานแถวบ้าน 22,000อยากได้โคโยตี้ก็บวกเพิ่มเอาครับ
แล้วแต่ราคาโคโยตี้อีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อยากได้เท่าไหร่
2คน 3คน4 คนได้หมด
อยากได้อะไรจัดให้ได้หมด เงินถึงพึ่งได้ นี่ก็ติดต่อว่าจ้างมาได้ครับ เบอร์โทรครับ
093 390 8757 ครับผม
ครับ อีกครั้งครับ
093 390 8757
ครับ ใครติดต่อได้ที่บ้านโชคนาสามนะครับ อำเภอปราสาทนะครับ เดี๋ยวเรา All New ล่าสุด 2025 เนาะ ภูสิทธิ์ออนทัวร์ครับ นี่ก็มันเป็นการลงทุนแล้วก็ผลประกอบการ ก็ถ้าเป็นก็เงินเก็บเขาลงทุนทั้งชีวิตเนาะ
ครับ
ทั้งชีวิตเลยลงทุนให้กับคันนี้ครับ แล้วก็ทีมงานนี้ไปเป็นแบบครอบครัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องกับนี่คนมิกครับ พี่ชายก็ขับ พ่อก็ดูแลเรื่องสายไฟ เพราะว่าความสูงครับ สูงมาก ถ้าเทียบเท่าก็สูงกว่ารถอ้อยไหมนี่
ไม่สูงเท่า <coughs> รถบาง แต่คันนี้มันจะ 4 เมตร 4 เมตร ตอนแรกมัน 4 เมตร 4 เมตร 4 เมตรถ้วน แล้วมันผมทำชายนี่มันก็ตกไป 4 เมตร 10
นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับใครอยากลงทุนนะครับ เรื่องรถแห่
รถสูงจะสูงมันอยู่ที่ตู้ครับ อยู่ที่ตู้
คันนี้เป็นตู้หมุนนะครับ ตู้หมุนได้ครับ
บางทีบางทีรถเราไม่ต้องการสเปคตู้เยอะ
ตู้หมุนได้
เราก็ลด
ตัวนี้เท่าไหร่ เบสเท่าไหร่
เบสหน้า 24
เบสหน้า 24
ครับ เบสหลัง 12
เอาข้างหน้าเยอะกว่าเหรอ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้
เพราะว่าข้างหน้ามีตัว
มันเป็นจุดหมุนครับ อันนี้หมุนแมนนวลเหรอ
ครับ หมุนไฮดรอลิกหมดเลยครับ
ไฮดรอลิกแล้ว
ระบบไฮดรอลิกหมดเลย
อ๋อ
เปิดข้าง <coughs> พวกตู้สไลด์อะไรไฮดรอลิกหมดเลย
อื้อหือคันนี้ล้ำไปแล้วครับ ล้ำไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอติดตามล่าสุดนะครับ สนใจก็ติดต่อภูสิทธิ์ออนทัวร์ได้ครับ จ้างงานได้ ปีหน้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยของปีหน้า
ปีหน้ารอดูสถานการณ์ครับผม ครับ บางทีมันถ้าเราจะรับแพงก็ยากครับ เพราะว่ารถเยอะครับ
เอาแค่พออยู่ได้บางที
ใช่ครับ
แพงมากเจ้าภาพเขาก็ไม่ไหวเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
ครับ บางทีเจ้าภาพเก่าเคยเอาเราแล้วรอบสองรอบครับ มันก็ต้องไปราคาเดิม
นี่ก็เราต้องแบกรับราคาน้ำมันที่ขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็เรายังรัด rate เท่าเดิมอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็เราต้องอัปเดตนี่ จะเพิ่มไหมนี่หรือเท่าเดิมอยู่
ไม่
เราจะเพิ่มไหมนี่
ไม่เพิ่มไม่ได้ครับเพราะว่ามันได้ราคานี้เนี่ย
อ่ะ
ครับ
แต่ว่าคุ้มค่าจ้างสำหรับเจ้าภาพนะครับ มันสะใจรถใหญ่รถสวยด้วย แล้วเวทีนี่แค่ชุดเส้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ชุดเวทีเลยกี่เมตรเนี่ย
เกือบ 6 เมตรครับผม
เกือบ 6 เมตร
เหล็ก
เท่ากับเหล็กหนึ่งเส้นเลยอะเต็มๆ แล้วก็เปิดบนเปิดล่างใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนเวทีเคลื่อนที่ครับอ่ะอันนี้ก็ขอบคุณภูสิทธิ์ออนทัวร์นะครับนี่สนใจติดต่อว่าจ้างมาได้ครับ สวัสดีครับ